สวัสดีนะคะวันนี้มาเจอกับน้องเนเน่อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอบอกก่อนเลยว่าน้องเนจะเดินทางไปส่งรถให้กับคุณลูกค้าที่ท่าชนะนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะคะ รถอนุมัติปุ๊บรับรถปั๊บน้องเนก็รีบไปส่งให้ปุ๊บเลยนะคะ และเดี๋ยวมาเจอกันนะคะว่าระหว่างการเดินทางสนุกแค่ไหน ตอนนี้เรามาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ที่ท่าชนะหาดสำเร็จใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราได้กินน้ำแข็งใสคนละถ้วยด้วยนะจ๊ะ
น้ำแข็งไฟน้ำแข็งใสฟรี่ค่ะ
นี
โอ้อันนี้ได้ฟรีเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถามลูกค้านิดนึงนะคะว่าวิธีการจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะพี่
ไม่ยุ่งยากค่ะ สองวันก็ได้รถเลย รวดเร็วทันใจค่ะ
แล้วก็ต้องขอบอกว่าอนุมัติปุ๊บรีบมาส่งปั๊บและขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกานะใกล้มืดแล้ว
ใกล้เมื่อก็ยังส่ง
อ่า สุดยอดจริงๆ
บริการทับใจนะคะอ่า
สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยวน้องน้องเนข้อสามคำค่ะให้ลูกค้าที่กำลังติดตามแล้วก็ดูเพจอยู่ตอนนี้ค่ะพี่ข้อสามคำให้เลยบริการจัดไฟแนนซ์อะไรได้หมดเลย
บริการเร็วทันใจ
สุดยอดเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอปิดคลิปไปก่อนแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะว่าน้องเนจะไปส่งที่ไหนแล้วคลิปต่อไปนะคะจะอนุมัติเร็วทันใจแบบนี้ไหมนะคะกดไลค์กดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวเจอกันไปแล้ว